สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที ครับมาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน ไอ ที สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน iPhone ครับกับวิธีการรวมรูปภาพและวิดีโอซ้ำกันใน iPhone บน iOS 18 นะครับต้องบอกว่ามีคนสอบถามนะครับพี่ก๊อฟเคยทำคลิปในการแนะนำวิธีการแล้วแต่ว่าบน iOS สิบเจ็ด นะครับแต่วันนี้ iOS 18 เนี่ยเขางงเอ๊ะมันหายากมากเลยเพราะในการปรับเรื่องของอัลบั้มรูปนะครับมันแตกต่างจากเดิมไปนะครับก็เลยไม่สามารถจะหาได้นะครับอาจจะงงอยู่นะครับก็อาจจะมีหลายคนเป็นเหมือนกันนะว่าพอ iOS 18 เนี่ยมันหาไอตัวฟังก์ชันการรวมรูปภาพไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงนะครับแต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการรวมรูปภาพและวิดีโอที่ซ้ำกันใน iPhone กันครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการรวมรูปภาพและวิดีโอที่ซ้ำกันใน iPhone บน iOS สิบแปด นะครับได้ง่ายครับเริ่มต้นนะครับกดมาที่ในตัวของรูปภาพครับรูปภาพคืออัลบั้มรูปของเรานะครับกดเข้าไปครับจากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ก็คือถ้าเรามีคำว่ารายการอื่นเนี่ยนะครับเราจะมีฟังก์ชันคำว่ารายการซ้ำกันนะครับถ้ามีคำว่ารายการอื่นนะครับจะมีรายการซ้ำกันตรงนี้เราสามารถใช้ได้แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เจอใช่ไหมครับให้เราเลื่อนมาด้านล่างสุดครับแล้วเลือกมาที่หัวข้อจัดเรียงหรือกำหนดเองครับจัดเรียงหรือกำหนดเองนะครับแตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับให้มาที่หัวข้อคำว่ารายการอื่นครับรายการอื่นตรงนี้เห็นไหมครับที่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับรายการอื่นต้องแตะไว้ด้วยนะครับเปิดไว้นะครับเพราะถ้าเกิดไม่เปิดไว้เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันในการรวมรูปภาพนะครับหรือแม้กระทั่งการแสดงอัลบั้มที่ซ่อนไว้นะครับอันนี้จะอยู่ในหัวข้อคำว่ารายการอื่นนะครับก็คือแตะไว้ตรงนี้ด้วยนะครับพอแตะไว้เสร็จแล้วนะครับอ่ะกดปิดไปนะครับคราวนี้ก็มาที่หัวข้อรายการอื่นครับรายการอื่นนะครับก็จะมีคำว่ารายการซ้ำกันเห็นไหมรายการซ้ำกันกดเข้าไปครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับก็จะมีคำว่านะครับรายการซ้ำกันที่เรามีอยู่นะครับตอนนี้นะครับอันดับแรกอันบนเนี่ยก็คือเป็นรูปนะครับอันนี้เป็นรูปนะครับถ้าต้องการรวมก็กดคำว่ารวมได้เลยครับกดคำว่ารวมเห็นไหมถ้ามันซ้ำกันตรงนี้นะกดคำว่ารวมที่ก๊อฟชี้อยู่นะครับกดคำว่ารวมปุ๊บนะครับรวมรายการที่เหมือนกันทุกอย่างนะครับกดรวมนะครับ นี่รวมเรียบร้อยคราวนี้อันนี้เป็นวิดีโอนะครับเห็นไหมพี่ก๊อฟมีวิดีโอซ้ำกันสามอันนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับพี่ก๊อฟก็ต้องการรวมก็กดคำว่ารวมเหมือนกัน นะครับนี่ครับรวมสามรายการที่เหมือนกันทุกอย่างนะครับก็กดปุ๊บนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือขั้นตอนในการรวมรูปนะครับที่ซ้ำกันนะครับแล้วก็สามารถรวมได้แล้วนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ต้องการรวมรูปภาพนะครับและวิดีโอที่ซ้ำกันใน iPhone นะครับแต่ว่าพอพอไป iOS 18 เนี่ยจะงงๆหน่อยเพราะว่าการปรับเรื่องของอัลบั้มรูปเนี่ยทำให้เราไม่สามารถจะรวมได้ง่ายนะครับเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะมันจะแสดงให้เห็นเลยนะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอยากสนับสนุนเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและสิ่งสำคัญที่สุดครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ